วัสดีค่ะทุกคน อ๋อไม่ใช่ลืมลืมลืมเปิดเสียงลืมเปิดเสียง เอาจะไม่ทักเลยเหรอไม่เลือกมุมดีๆกว่านี้ใช่ไหม
เอามุมนี้จริงๆเหรอ มุมดีๆกว่านี้ไม่เอาแล้วเหรอ
ทักไปแล้วโอเคเออเออเดี๋ยวเปลี่ยนมุมให้เดี๋ยวเปลี่ยนมุมให้มาค่ะตามมา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เขาใหญ่นะคะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ PB Valley นั่นเองเป็นแหล่งที่ผลิตไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่า ประเทศไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะเนาะที่นี่เขาบอกว่าเป็นในเครือตระกูลของเอ่อพี่ลมภักดีเออนั่นแหละนะคะวันนี้ปังจะมาหามุมถ่ายรูปสวยๆวิวสวยๆนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงไหนเหมาะแก่การถ่ายรูปอย่างผู้หญิงของเราบ้างนะคะแล้วก็ที่นี่เขาบอกว่ามีไวน์ขายด้วยเนาะเออแล้วก็มีไร่องุ่นเดี๋ยวเราจะไปดูไร่องุ่นกันดีกว่า หุยกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะแล้วก็มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะคะว่ามีตรงไหนให้แบบน่าถ่ายรูปบ้างวิวเขาแบบสวยแบบอุ้ยมีปลูกองุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะแบบโอ๊ยสวยอ่ะชอบตื่นเต้นไป แล้วก็จะมีวิวให้ถ่ายรูปตรงนู้นด้วยนะคะสวยๆเลย ตามมามุมเขาเยอะค่ะ เอออันนี้ก็ ถังน่ารักดีเดี๋ยวจะขากลับเดี๋ยวจะยกกลับบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมี รถสีกากีตามเราไป วิวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะน่าตื่นตาตื่นใจโอ๊ยตื่นเต้น มาค่ะไปดูกัน มีคนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะไม่ค่อยมีคนมาก็คือมีคนมาเยอะ มีต่างชาติมาด้วยเมื่อกี้ อุ้ยมี <laughs> มีอันนั้นด้วย นกเดื่องเหรอ เขาเรียกว่าอะไร วิ่งเล่นจังเลยอ่ะแต่โตแล้วเนาะวิ่งได้ไหม หุยมีม้าโยกด้วยถ้า ถ้าบังนั่งแล้วมันจะหักไหมอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป เล่นไงวะ ตืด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  สวยไหมคะทุกคน
Oh my god.
ปะ อุ้ยม้าหักม้าหัก แล้วก็มีตรงนี้ด้วยเป็นรูปถังไวน์เลยสวยอ่ะ <sighs> จ้าเอ๋สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะอ๋อไม่มีค่ะเข้าไปได้นะคะ อันนี้เขาก็ ให้เข้ามาถ่ายรูปนั่นเองแต่ว่าอย่าไปเผลอจับนะคะขี้นกเต็มเลย ไปกันเถอะ กลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มีมารยาทไง ไปมา ไปไปมาลาไหว้เออ ที่นี่เขามีจำหน่ายไวน์ด้วยนะคะทุกคน ก็จะได้ในราคาที่ดีขึ้นเนาะ เออ ใครที่แบบชอบดื่มไวน์ชอบบรรยากาศแบบว่าไวน์สดๆ แล้วก็แบบว่าดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติท่ามกลางภูเขาแบบนี้เนาะ ก็เชิญที่นี่เลย ฟังเริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวจะไปหาอะไรเย็นๆดื่มซะหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะช้อปปิ้งอะไรกลับไปบ้างนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะซื้อไวน์หรือว่าเป็นเครื่องดื่มอื่นๆนะคะ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นี้ซอส ซอสตอสเท่าแก่น้อยนะคะ <laughs> ซอสพริก ซอสพริก ไหนดูซิในตู้มีอะไรน่าทานบ้าง มีน้ำองุ่นด้วยนะคะฉันจะเอาน้ำองุ่นละกัน น้ำองุ่นแล้วก็น้ำเสาวรส ดื่มไวน์ไหมคะ
Maybe we should wait. Maybe they will buy that. Are we buying this?
I'm not sure. It's sour. You wanna try? It's sour.
Good. She said she likes it.
Do you like it? It's sour, but
What is it, Anna?
เฮ้ยทุกคนเขามีมุมตรงนี้ด้วยอ่ะ ตรงนี้เขาเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเป็ดด้วย โอ้ยไม่ใช่ ใช่เป็ดปะไม่ใช่ เลี้ยงห่านนะคะ ไม่รู้เขาเรียกห่านหรือเปล่า ห่านนั่นแหละ โชว์โชว์โชว์อีกแล้วนะคะ น้องห่านอุ้ยดูสิห่านเต็มเลยนะคะ ทุกคน ห่านหรือหงวะเขาเลี้ยงห่านนะคะ ห่านสีขาวว่าเราไปไล่องุ่นกันดีกว่า แวะระหว่างทางนะคะ ก็มาเจอน้องห่านขนขาวนั่นเองหืมบรรยากาศมันช่างสดจริงนะคะเนี่ย แสงแดดอ่อนๆนะคะ ยามเย็นๆเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไร่องุ่นนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงไร่องุ่นแล้วนะคะ ไร่องุ่นของจริงเลยนะคะ แบบที่เราเห็นในทีวีเลย เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าองุ่นเป็นยังไงนะคะ เขาอยู่ในวัยไหนแล้วนะคะ ไป กันดีกว่าอุ้ยคือต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขามีมีวิวมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแบบเยอะมากเลยอะเนาะคือถ้ามากับเพื่อนก็คงสนุกมากเลยอะ <laughs> นี่ก็จะเป็นสวนองุ่นนะคะทุกคน เฮ้ยต้นองุ่นก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองมันจะเป็นไม้เลื้อยเนาะ เออ อ๋อเฮ้ยทุกคนนี่ไงมีลูกองุ่นด้วยแต่ว่า มันเป็นลูกเล็กๆแบบนี้น้องยังไม่โตน้องยังแบบอ่อนๆอยู่นะคะหรือว่าเขาเพิ่งเก็บไปก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นปะ มีพวงองุ่นเต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นองุ่นขาวหรือเปล่าคะตากล้อง เนาะ ไม่รู้ว่าเขาเพิ่งเก็บไปหรือว่าน้องเพิ่งจะแบบเพิ่งเริ่มอ่อนๆ ตัวเล็กๆอะไรแบบนี้ อุ้ยสวยอ่ะบรรยากาศดีสดชื่น <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะตากล้องไปถ่ายรูปกันเถอะป่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะเป็นแหล่งที่ช้อปปิ้งของฝากนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะช้อปปิ้งอะไรกลับไปบ้างนะคะ ทุก แล้ววันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับทริป PB Valley ของเรานะคะ ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวกันนะ มาที่เดียวจบครบเลยในที่เดียวเลยนั่นแหละ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ที่นี่เขาจะมีแหล่งรับประทานอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ช้อปปิ้งซื้อของฝากด้วยนะคะ แล้วก็เขามีจำหน่ายไวน์ด้วยเพราะว่าที่นี่เขาอ่ะปลูกองุ่นใช่ไหมแล้วก็เป็นแหล่งที่ผลิตไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในอะไรนะคะ ตากล้อง
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เป็นแบบประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะ เออ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าใบเสร็จที่เรารับอาหารนะคะ สามารถนำไปเป็นส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการซื้อของฝากได้ด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็เมื่อกี้เราก็แอบซื้อ นั่นแหละไปด้วยนะคะ แต่ว่าออกอากาศไม่ได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็จบแล้วกับทริปวันนี้ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับช่องปังปังมี่นะคะ อย่าลืมติดตามกัน แล้วก็ครั้งหน้า เราจะพาทุกคนไปไหน แล้วก็ทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าจะเป็นปังพาไปหรือว่าปังพาทำนั่นเองค่ะ บ๊ายบาย